สวัสดีค่ะ พบกับเว็บไซต์สมัครงานคุณภาพ nationejobs.com ที่เป็นทุกคำตอบของการหางานและการหาคนกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดง เครื่องดื่มซุปเปอร์ลูกทุ่ง เครื่องดื่มสปอนเซอร์ เครื่องดื่มกระทิงแดงโคลา กาแฟพร้อมดื่มกระทิงแดง ชาขาวเพียวริคุ เมล็ดทานตะวันซันสแนค เครื่องดื่ม redbull extra และเครื่องดื่ม Ready เปิดรับสมัครพนักงานใหม่ ประจำโรงงานปราจีนบุรี เปิดรับสมัคร Packaging Warehouse Supervisor ประจำสำนักงานบางบอน เปิดรับสมัคร รองผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงิน และ Human Resource Manager
ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะ ในการสมัครงานนั้น นอกจากจะต้องเขียนเรซูเม่ให้กระชับความแล้ว การเขียนจดหมายสมัครงาน หรือจดหมายปะหน้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้สมัครไม่ควรมองข้าม เพราะถือเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับการแนะนำตัวและประวัติโดยย่อ ซึ่งอาจจะทำให้ผู้สมัครได้รับการคัดเลือกให้มาสัมภาษณ์งานต่อไป ร่วมเรียนรู้วิธีการเขียนจดหมายปะหน้าเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องสำหรับการสมัครงานในคอลัมน์ English at Work เว็บไซต์ nationejobs.com ค่ะ